สวัสดีครับ มาชม Harley เข้าใหม่ของที่ร้านนะครับ คันนี้เป็น Harley Davidson 883 Super Low นะครับ เป็น XL 883L ตอนนี้วิ่งมา 567 กิโลนะครับ วิ่งน้อยมากๆ รถจดทะเบียนปี 2020 นะครับ ตัวรถเป็นสีดำ Vivid Black คันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เป็นรถมือเดียว เจ้าของเดียวเลยจากศูนย์นะครับ มีกล่องคู่มือมาจากศูนย์ครบเลยนะครับคันนี้ นี่ครับ 883 รถสวยสภาพดีเลย ใหม่มากวิ่งน้อยนะครับ พร้อมใช้งาน ชมกันครับ ยางหลังนะครับ ยางหน้ายางหลัง ดอกเหลือเพียบๆเลย รถวิ่งมาน้อยนะครับ ตัวรถสวยเลย ลองชมกันได้เลยนะครับผม หน้าหลัง โอ้สวยจริงๆ สภาพใหม่มากนะครับ คันนี้จะได้ crash bar มาด้วยนะครับ ตัวนี้ crash bar ตัวนี้จะมีที่พักเท้าด้วยนะครับ จิกโกมาก สวย หาอยู่นะครับ ใครหาอยู่ลองเข้ามาชมกันได้เลยที่ร้านเรา KP Pro Superbike นะครับ อยู่ในซอยบรมราชชนนี 99 นะ ตอนนี้มีรถให้เลือกชมมากมายนะครับ มากกว่า 70 คันเลย ดูสภาพเครื่องยนต์ครับ สภาพสีถังน้ำมันนะครับ ใส ๆ เลย สภาพเบาะใหม่ ๆ เลยนะครับ สวยพร้อมใช้งานเลย ดูสภาพจานดิสครับ ใหม่ ๆ เลย รถมือเดียวสภาพดีนะครับ ใครสนใจลองเข้ามาชมกันได้เลยนะ ดูสภาพกันครับผม มาครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูสักนิดนะครับ เสียงแน่นๆเลยนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์ดีนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ ตัวรถสมบูรณ์นะครับ ใครสนใจ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com หรือว่า Facebook IG Line KP Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้แล้วนะครับ โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ